เสขิยวัตรต้นบัญญัติมารยาทไทย เรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระเผด็จทตฺตชีโว หมวดที่สาม ธัมมเทศนาปฏิสังยุต ข้อห้า ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ สวมเขียงเท้า ข้อหก ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ สวมรองเท้า เขียงเท้าคือเกี๊ยะ จริงๆ คือประเภทเดียวกันกับรองเท้าโบราณให้ความเคารพในพระธรรม ถ้าจะฟังธรรมจากใคร ต้องให้ผู้นั้นอยู่ในที่สูงกว่า เพราะฉะนั้นแม้จะขึ้นมาฟังเทศน์ เขาก็ถอดรองเท้าเสียก่อน แต่ปัจจุบันทำผิดผิดพลาดพลาด บางคนสวมรองเท้าเข้าไปในโบสถ์ก็มี พระเจ้าพิมพิสารแม้เป็นโสดาบันแล้วก็ตาม ยังถูกโอรสของพระองค์เองเอามีดโกนผ่าเท้าจนตาย ถามว่ามีเวรอะไร พบว่าชาติในอดีต ท่านทำความผิดพลาดไว้ประการหนึ่ง คือเวลาเข้าโบสถ์เข้าวิหาร ไม่ถอดรองเท้า ไม่ให้ความเคารพกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ให้ความเคารพกับพระอรหันต์ ซึ่งกำลังเทศน์อยู่ในโบสถ์ ถึงเวลาก็เดินปังปังเข้าไป ด้วยเวรนั้นติดตัวมา เลยถูกผ่าเท้าในที่สุดก็ตาย สำหรับพวกเราขอฝากไว้ด้วยนะ อย่าใส่รองเท้าเข้าไปในโบสถ์ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่าว่าแต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนา อันเป็นสิ่งเคารพสูงสุดของเราเลย แม้แต่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาอื่น ก็ไม่ควรใส่รองเท้าเข้าไป จะเป็นการดูหมิ่นศาสนาของเขา ข้อเจ็ด ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่แสดงธรรมแก่คนไม่เป็นไข้ไปในยาน ยานในที่นี้หมายถึงคานหาม ถ้าเรายืนอยู่แล้ว เขานั่งอยู่บนคานหาม แล้วมาขอให้เทศให้ฟัง อย่าไปเทศ เพราะเขายังไม่ให้ความเคารพ ไม่ให้ความเลื่อมใสในพระธรรมเลย พูดไปก็เหมือนการเอาธรรมะไปยัดเยียด ต่อเมื่อไรลงมาแล้วจึงจะสอนให้ ยกเว้นเขาป่วยปะงาบปะงาบ จำเป็นต้องหามกันมา อย่างนั้นเทศให้ฟังได้ เพราะลงมาไม่ไหวแล้ว ถือเป็นกรณีพิเศษ